สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยเนาะกับ Toey Betta นะครับทุกคนในชื่อเฟซก็เห็นกันอยู่แล้วสำหรับใครที่ถามหาชื่อเฟซผมก็นี่เลยครับเป็นเฟซเฟซนี้ที่ใช้ปัจจุบันเพราะว่าผมบินมาหลายเฟซมากก็เป็นเฟซนี้เนาะ ที่ใช้อยู่ล่าสุดก็คือ Toey Betta เฟซอื่นโดนอ่าสแปมนะครับ แล้วก็จะมีเฟซนี้ครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเข้ากลุ่มปลากัดต่างๆผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ใช่แอดมินอะไรทุกกลุ่มเนี่ยผมไม่ใช่แอดมินผมคือพ่อค้าธรรมดาเลยที่ผมเนี่ยเข้าไปขายแล้วก็ อ่าเข้าไปหาซื้อปลาธรรมดาปกติอย่างทุกคนเลย สำหรับวันนี้ใครอยากจะเข้ากลุ่มปลากัดกลุ่มประมูลหรือว่าอยากไปขายอยากไปซื้ออะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ทุกคนแอดแอดมินไปถึงแม้เขาจะไม่รับก็ตามคุณแอดไปก่อนเลยแล้วก็ อ่าให้แชทนะครับแชทไปหา inbox ไปหาว่าคุณต้องการเข้ากลุ่มนะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ อ่าคุณเนี่ยแอดผมมาอย่างเงี้ยคุณแอดผมมาอย่างเงี้ยโป้งเต้ยเบต้าทุกคนอยากเข้ากลุ่มใช่ไหมคุณแอดผมมาเต้ยเบต้าเอาละหน้าที่ของผมก็คือผมจะเชิญทุกคนเนี่ยเข้ากลุ่ม อย่างนี้โป๊ะผมเข้าไปปุ๊บเนี่ย ใครอยากจะเข้ากลุ่มใช่ไหมคุณ อ่าให้ให้อันนี้ผมมาให้อะไรอะ แคปมาว่าคุณอยากเข้ากลุ่มอะเดี๋ยวผมจะกดเชิญตรงนี้ครับแล้วผมจะ search ชื่อคุณแล้วผมก็จะเชิญเข้าแต่ว่าคุณจะเข้าได้หรือว่าเข้าไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแอดมินเนี่ยจะรับคุณเข้ากลุ่มหรือเปล่า อย่างที่คุณเห็นเลยพี่คนนี้ my name ตั้มเบต้าก็คือแอดมินกลุ่มนี้นะ แล้วต้องบอกไว้เลยครับว่าถ้าใครคิดจะเข้าไปก่อกวนเข้าไปเกรียนในกลุ่มเนี่ยไม่ต้องเข้าไปนะครับเพราะว่าแอดมินเขาก็งานยุ่งอยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องเคลียร์คนควบคุมคนเป็นหมื่นๆคนนะครับผมอยากจะ ให้เข้าใจด้วยว่าแอดมินแต่ละคนนี่เขาเหนื่อยมากในการที่จะทำให้พ่อค้าเนี่ยมีรายได้เข้ากระเป๋ากันแล้วก็ควบคุมกลุ่มไม่ให้กลุ่มบินเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย ยุ่งยากมากครับเอาล่ะส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มครับอย่างแรกเลยทุกคนก็แอดชื่อแอดมินคนนี้ไปก่อนเลยคนนี้จะเป็นแอดมินกลุ่มกลุ่ม C นะครับ กลุ่มนี้จะลงได้ตามปกติเลยลงรูปปลาลงอะไรปลาเนี่ยตามปกติเลยครับทุกคนครับเห็นไหม Marble Blue Rim เนี่ยแรงมากครับเก้าร้อยพันนึงอะไรอย่างนี้ Multicolor ครับอันนี้เป็น Galaxy นะราคาก็แล้วแต่ ว่าเราจะเปิดเท่าไหร่แล้วแต่เฉดสีของเขาเราเขาเนี่ยเล่นอะไรกันในตอนนี้แล้วก็กลุ่มที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเข้าเลยนะเดี๋ยวกดเข้าไปเลย อ่ากลุ่มนี้ก็ควรเข้านะครับอ่าเป็นประกาศสวยงามเบต้าเนี่ยอันนี้จะเป็นกลุ่มเปิดนะทุกคนน่าจะ search เจอนะ เดี๋ยวผมจะ เฟซนี้จะมีกลุ่มใหญ่ๆเยอะมากครับทุกคนก็คือกลุ่ม P ครับซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดในตอนนี้เป็นตลาดประมูลที่ใหญ่ที่สุดครับ กลุ่ม P ตอนนี้คือมีปัญหาเยอะมากครับคือลงโพสเนี่ยบางคนก็อาจจะบินได้ครับเพราะว่า กลุ่มเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็ไม่รู้ว่า Facebook เนี่ยมันตรวจอัลกอริทึมอะไรแบบ มันตรวจโพสเจอแบบเยอะบ่อยมากว่าเราลงขายสัตว์อะไรเงี้ยทุกคนก็เลยต้องลงเป็นขายเหมือนขายกับข้าวทุกคนแล้วเราก็ แล้ววิธีการที่ทุกคนเนี่ยจะเห็นโพสต์เห็นว่าปลาตัวนั้นเป็นอะไรใช่ไหมทุกคนต้องกดเข้ามาอย่างนี้ครับ กดเข้ามาดูที่คอมเมนต์ครับนี่เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยขายปลาเป็นพันอะไรแต่ว่าแต่ว่าชื่ออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยครับคือเรามีหน้าที่ที่จะเราอยากซื้อเราอยากขายเราต้องลงภาพอย่างนี้อย่างเดียวไม่งั้นคุณบินครับแล้วก็จะพากลุ่มบินไปด้วยแล้ว เวลาเข้ากลุ่มเนี่ยผมอยากจะเตือนทุกคนจริงว่าทุกคนเนี่ยควรจะ ศึกษากฎก่อนว่าเขาให้ลงโพสต์แบบไหนคือตอนนี้ กลุ่มนี้เป็นที่จับจ้องจับตาที่จะบินมากครับ คือแอดมินทุกคนเนี่ยเขาก็เลยอ่าให้เป็นลงภาพแบบนี้ไปก่อน ก็ขายยากมากในตอนนี้กลุ่ม P นี่ครับนี่คือรายชื่อของแอดมินแต่ละคนครับ โอ้พี่ปุ้ยนี่คือเป็นแอดมินที่ดีมากครับเขาคือเขาช่วยจัดการทุกเรื่องให้ผมเลยเวลาผมมีปัญหาในเรื่องการแบบราคาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือคุณสามารถอ่าแชทไปบอกพี่แกได้แต่ไม่รู้ว่าพี่แกจะมีเวลามาดูแชทของเราหรือเปล่าเพราะว่าผมเชื่อว่า แชทของพี่แกน่าจะเด้งปึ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 ้งเลยนะครับ อันนี้คือรายชื่อแอดมินครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่ม อันนี้คือจานนนท์นะครับ ประกาศนนทบุรีอันนี้ก็ อ่าลองแชทไปแล้วก็ให้เขาอนุมัตินะครับแต่ผมเนี่ยสามารถเชิญทุกคนเข้าได้ แต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องไป ดูทีว่าแอดมินเนี่ยเขาจะอนุมัติคุณเข้าห้องหรือเปล่า นี่คือแอดมินนะครับ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็แอดมาได้ครับแล้วก็ บอกว่าอยากเข้ากลุ่มผมก็จะกดเชิญอย่างนี้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่ม R เจ็ดพัน คนครับกลุ่มนี้ก็ถือว่าใหญ่แต่ว่ากฎก็เหมือนกันครับคือลงปลาใต้โพสต์ เหมือนกันทุกอย่างครับเพราะว่าการกลุ่มแบบ การกลุ่มบินนะครับกว่ากลุ่มจะใหญ่ได้ขนาดนี้ก็คือใช้เวลานานมาก แอดมินก็จะเป็นคนเดียวกันครับคือแอดมินปุ้ยแล้วก็ อ่า พี่อะไรอะ ตะแกะ สระบุรีอะไรสักอย่าง แล้วก็อย่าลืมมาศึกษากฎให้ดีๆก่อนนะทุกคน ศึกษากฎให้ดีๆก่อน เวลาเราจะเข้าไปอะไรเงี้ยเข้ามาดูที่ประกาศก่อนครับแล้วก็มาดู ว่าเขาให้ทำอะไรยังไงนะไม่ใช่ว่าเราไปผิดกฎกลุ่ม คุณก็โดนแบนได้ หรือบางทีเราลงอ่าโพสต์ปลาไปเงี้ยเราก็โดนแบนได้เพราะกลุ่มมันใหญ่แล้วก็เหมือนระบบใน Facebook มันจะแบบเข้มงวดเหลือเกินทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่ม Q ทุกคนครับสมาชิก แปดพันห้าร้อย คน กลุ่มนี้ก็มีแอดมินเป็นพี่ปุ้ยแล้วก็สระบุรีเหมือนเดิมใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเราผมลองเข้าไปดูที่ ประกาศนะครับก็เหมือนเดิมครับแอดมิน คือแอดมินสามคนเนี้ยคือเขาทำงานหนักมากครับผมอยากจะให้เห็นใจกันด้วยเวลาเรา เข้าไป ในกลุ่มอะไรเงี้ยผมไม่อยากจะให้รบกวนพี่เขาเยอะคืออยากเข้ากลุ่มก็คือพิมพ์ไปบอกพี่แกแล้วก็บอกว่าเออผมอยากเข้ากลุ่มนะผมผมเชิญทุกคนไปแล้วอ่ะคือผมเชิญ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 ไปอย่างนี้แล้วใช่ไหมทุกคนครับแต่ทุกคนก็ต้องรอให้อ่าแอดมินเนี่ยอนุมัติเข้าไปอีกทีหนึ่งคือผมมีหน้าที่ที่จะ เชิญได้อย่างเดียวผมอนุมัติให้ทุกคนไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมไม่ใช่แอดมินนะทุกคน แต่ว่ากลุ่ม C เนี่ยผมรู้สึกว่าจะ ลงแล้วก็ขายง่ายแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะบินตอนไหนทุกคน อ่าเวลากดเข้ากลุ่มก็ประมาณนี้มันเป็นกลุ่มปิดนะครับเป็นเห็นไหมทุกคน สังเกตตรงนี้ครับกลุ่มปิดก็คือกลุ่มส่วนตัวครับเวลาเราไป search ในช่องค้นหาอะไรเงี้ย search ในช่องค้นหาเงี้ยเราจะไม่เจอนะ คือทุกคนเนี่ยต้องให้ผมเชิญหรือว่าให้แอดมินหรือว่าให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยเชิญเข้าไปแล้วก็รอแอดมินรับอีกทีนึงเนาะทุกคนเออคือตรงเนี้ยผมเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากเข้ากลุ่มนะแต่ ผมเนี่ยเอ่อดึงเข้าได้แต่ว่าไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะอนุมัติหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าเขาเห็นอ่าแชทคุณเขาอาจจะอนุมัตินะครับ แต่ว่าเขาจะต้องดูคิวด้วยมั้งเพราะว่าคิวมันค่อนข้างเยอะเนาะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้อ่าผมก็มาบอกว่าใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดผมมาผมเห็นถามมาแบบหลายโพสต์เหมือนกันแล้วผมก็ อ่าบางทีคัดลอกลิงก์ไปให้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นกฎของกลุ่มด้วยผมก็ได้แต่พิมพ์บอกว่ากลุ่ม พี คิว อาร์ อะไรเงี้ย แต่ว่าเวลา search เนี่ยทำไมหาไม่เจอใช่ไหมมันเป็นกลุ่มปิดครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปวิธีการเข้ากลุ่มง่ายๆนะก็คือ อ่าคุณ add ผมมาเต้ยวินโดว์หรือว่าเต้ยเบต้าก็ได้เป็นชื่อเฟซเดี๋ยวผมจะรับ add แล้วคุณก็แชทมาบอกผมว่าคุณอยากจะเข้ากลุ่มถูกไหม ผมก็จะเข้ากลุ่มมาโป๊ะ ผมเชิญ ผมก็จะมีหน้าที่ได้แค่เชิญคุณจริงๆนะครับผมก็จะกดเชิญคุณปุ๊บ ก็รอแอดมินครับ รับ คุณเข้ากลุ่มแค่นั้นเอง ไม่ยากครับ ยากอยู่อย่างเดียวก็คือคุณต้องรอแค่นั้นเอง โอเคทุกคนครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็มีวิธีประมาณนี้เนาะถ้ามีอะไรอยากถามผมก็ถามมาได้ครับแล้วก็ผมจะพยายามหาวิธีแก้แล้วก็วิธีตอบให้ทุกคนลองเข้าไปศึกษาในตลาดด้วยตัวเองเพราะว่าเราจะได้แบบชำนาญขึ้นดูสายพันธุ์ดูปลาดูทรงอะไรเงี้ย อ่าดีมากขึ้นแต่ตอนนี้กลุ่มค่อนข้างที่จะลงยากหรือใครที่อยากเข้าจริงก็แอดผมมาได้นะครับแล้วก็ผมก็จะ เชิญคุณเข้าไป แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าเขาจะเห็นคุณหรือเปล่า ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีช่องทางการค้าขายนะ ผมก็จะพยายามหาสำหรับมือใหม่เนี่ยอยากจะหาตลาดให้ด้วยซ้ำแล้วในหัวสมองเนี่ยก็ยังคิดอยู่เลยว่าอยากจะเขียนแอป แล้วก็เป็นแอปเกี่ยวกับการค้าขายประมูลปลากัดเนี่ยแล้วล็อกอินใน Facebook เนี่ยมันจะเขียนยาก ถ้ามันเขียนยากเนี่ยอนาคตผมก็จะให้อ่า คนที่เขียนโปรแกรมเขียนโค้ดเขียนแอปเป็นจริงๆเนี่ยอยากจะให้เขามาเขียนให้นะ แต่ว่าต้องดูงบด้วยว่า ตังค์มันจะใช้เยอะหรือเปล่า แล้วเราต้องไปลงทะเบียนอะไรหรือเปล่า มันก็ค่อนข้างยุ่งยากนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มมาลองขายในตลาดตรงนี้ก็ลองเข้ามาได้นะครับ ทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด อ่า subscribe ผมไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครับ ออกบ้านก็ระวังตัวกันด้วย ทุกคนครับ บ๊ายบาย